เขมรรุกบุกตราด ส่งโดรนเกือบร้อยแต่เจอไทยสอยเรียบร่วงระนาวพร้อมตัดสัญญาณ แถมยังเจอทุ่นบึ้มเขมรอีกเพียบกว่า 2,000 ชนิดทั่วภูมะเขือช่องอานมาและช่องบก จนทำให้งานนี้แม่ทัพกุ้งไฟเขียวประกาศล้างแค้น ต้องตีเอาตาควายคืนมา โดยทางฝั่งเขมรก็ยังไม่หายซ่าเหมือนเคย ถึงแม้ว่าจะยอมตกลงในที่ประชุม GBC ไม่ว่าจะเป็นการถอยกำลังอาวุธแต่คงไว้ซึ่งกำลังพล การเก็บทุ่นบึ้มและการเลิกยั่วยุต่างๆที่เขมรชอบทำ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขมรก็คือเขมร ไว้วางใจไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว เพราะมาล่าสุดเอง ทางด้านกองทัพภาคที่ 2 ก็มีการอัปเดตรายงานด่วนๆว่าทั้งจากในวันที่ 13 และ 14 กันยายน ว่าทหารไทยได้ปฏิบัติการ soft kill โดรนเขมรด้วยการตัดการควบคุมสัญญาณได้ 6 ลำ หลังตรวจพบบินชายแดน 4 ครั้ง 12 ลำ และต่อมาก็พบทหารเขมรบินโดรนทีๆหลายครั้ง รวม 80 ลำ แต่บินไกลนอกพื้นที่ควบคุมการตัดสัญญาณ หลังก่อนหน้านั้นโดนทหารไทยบึ้มไปหลายลำ แต่ก็พบยังมีบินเข้าพื้นที่ตอนใน 6 ลำ โดยด้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์การตามแนวชายแดนไทยเขมร ประจำวันที่ 13 กันยายน 2568 ว่าสถานการณ์โดยรวม ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรในบางพื้นที่ ตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจำนวน 4 ครั้ง รวม 12 ลำ สามารถตัดการควบคุมสัญญาณได้ 6 ลำ และต่อมาวันที่ 14 กันยายน ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรในบางพื้นที่ ตรวจพบโดรนในพื้นที่ตอนใน 8 ครั้ง 6 ลำ พื้นที่แนวชายแดน 35 ครั้ง 74 ลำ ส่วนใหญ่ตรวจพบระยะไกลนอกเขตพื้นที่ควบคุมการตัดสัญญาณ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ และยังไม่หมดนะครับ เพราะล่าสุดเลย สดๆร้อนๆในเมื่อคืนที่ผ่านมาด้านเพจตราดโพสต์นิวก็ออกมาเปิดเผยด่วนๆว่าเขมรขยับแล้ว ชายแดนตราดพบเขมรส่งโดรนบินกว่า 10 ลำล้ำเขตแดนไทยที่บ้านชำลากพบโดยบินขึ้นจากฐานธรรมดา ซึ่งในเมื่อคืนนี้ก็พบโดรนบินเหนือพื้นที่บ้านชำลากอำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านธรรมดา จังหวัดโพธิ์สัตว์ของเขมรได้มีชาวบ้านพบว่าภายในช่วงเวลา 2 ชั่วโมง มีโดรนบินขึ้นจากฝั่งเขมรมากกว่า 10 ลำ โดยบินวนเวียนเข้ามาเหนือพื้นที่ตำบลชำลาก ซึ่งเป็นจุดที่เขมรได้เข้าลุกล้ำมาสร้างฐานบนดินแดนฝั่งไทยมานาน แต่ก็ยังไม่จบเท่านี้ต่อกับความเจ้าเล่ห์ของเขมร เพราะทางด้านศูนย์ปฏิบัติการทุ่นบึ้มแห่งชาติ ได้เข้าเคลียร์พื้นที่ภูมะเขือช่องอานมาช่องบก ก็ได้เผยว่าเก็บกู้ทุ่นบึ้มในรอบ 1 เดือน พบทุ่นบึ้มสังหารบุคคลถึง 349 ทุ่น ถือว่าเขมรละเมิดอนุสัญญาออตตาวารัวๆ แถมเจอกับบึ้มดักรถถังและสรรพาวุธบึ้มต่างๆอีก 2,000 รายการ โดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นบึ้มแห่งชาติ รายงานชุดปฏิบัติการเก็บกู้และกวาดล้างสนับสนุนกองทัพภาคที่ 2 ในพื้นที่ภูมะเขือ ช่องอานม้า ช่องบกในห้วงหลังประกาศหยุดยิงตั้งแต่ 28 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นมาระบุว่าภารกิจในการสำรวจ เก็บกู้และทำลาย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในพื้นที่ที่หน่วยปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนได้อย่างต่อเนื่อง โดยการปฏิบัติที่ผ่านมาได้จัด 9 ชุดปฏิบัติการเฟส 1 ในห้วงวันที่ 10 ถึง 23 สิงหาคม 68 นั้นสามารถเก็บกู้ทุ่นบึ้มสังหารบุคคลได้ 122 ทุ่น ทุ่นบึ้มต่อต้านยานพาหนะ 4 ทุ่น สรรพาวุธบึ้มที่ยังไม่บึ้ม 50 รายการ สรรพาวุธบึ้มที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่ 1,575 รายการ ต่อมาในห้วง 29 สิงหาคม 68 ถึง 21 กันยายน 68 ได้จัดชุดปฏิบัติการเพิ่มจำนวน 10 ชุด ซึ่งสามารถเก็บกู้ทุ่นบึ้มสังหารบุคคลได้ 227 ทุ่น สรรพาวุธบึ้มที่ยังไม่บึ้ม 25 รายการ สรรพาวุธบึ้มที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่ 467 รายการ ซึ่งเป็นยอดจำนวนณวันที่ 11 กันยายน 68 ของการปฏิบัติการในพื้นที่เดียวกันกับเฟส 1 ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับความเคลื่อนไหวผิดปกตินี้ของเขมรที่ยังคงดำเนินการเรื่อยๆ แม้ว่าจะยอมตกลงตามที่ประชุม GBC แล้วก็ตามนี่เองก็ได้ทำให้ทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ของเรา เริ่มมีการออกมาบอกเป็นนัยยะให้รู้แล้วว่าต่อจากนี้ไปไทยจะเริ่มใช้ไม้แข็งกับเขมรและประกาศพร้อมตีเข้าเอาคืนปราสาทตาควาย เมื่อมีโอกาสเหมาะสมก็จัดเลย โดยวันที่ 13 กันยายน 68 พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีปราสาทตาควายที่ยังมีทหารเขมรอยู่ในตัวปราสาท โดยหากมีการเปิดด่านชายแดนจะถือว่าเสียตัวปราสาทหรือไม่นั้น ว่าไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น เพราะทหารไม่ได้ยอมรับและต้องประท้วงเพื่อเอาปราสาทตาควายคืนมา ถ้ามีโอกาสก็จะดำเนินการต่อที่ผ่านมาทหารทำดีที่สุดแล้ว และยังคงยืนยันว่าปราสาทตาควายยังเป็นของไทยอยู่ และเป็นของไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่เคยเป็นของคนอื่น ขณะที่การเจรจากันในทุกเวทีที่มีโอกาส ถ้าฝั่งไทยถอยเขมรก็ต้องถอย เพราะถึงอย่างไรก็จะต้องต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ส่วนประเด็นเรื่องความเหมาะสมของการเปิดปิดด่านนั้น ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการมาขอความคิดเห็นกับทางทหารอยู่ และก็มีการพูดคุยเป็นปกติ หากมีนโยบายเกี่ยวกับทหารก็จะถามในพื้นที่ตลอดว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ในการดำเนินการ ทหารเราก็ให้ความเห็นในเรื่องของมุมมองทางการทหารกับรัฐบาลทุกครั้ง เพื่อประกอบในการตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดด่าน นั่นก็ขึ้นอยู่กับทางกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลเป็นผู้ตัดสินใจ เพราะได้ให้ข้อคิดในแง่ของการทหารไปแล้ว ถ้านำไปสู่การดำเนินการเปิดด่าน นั่นหมายความว่ากระบวนการทุกอย่างจะต้องเสร็จสิ้น แล้วการเปิดด่านจึงจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายตามความเหมาะสม ส่วนความเหมาะสมที่จะเปิดตอนนี้เลยหรือไม่นั้น มองว่าสถานการณ์ในขณะนี้ทหารยังคงตรึงกำลังกันอยู่ และมองว่าการเปิดด่านคือต้องถอนทหารออกแล้วทั้งหมด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เพราะถ้าหากเกิดเหตุความรุนแรงที่ใช้กำลังอีกก็จะเกิดความยุ่งยากและอันตรายต่อพี่น้องประชาชน ส่วนพี่น้องที่อาศัยอยู่ใกล้กับชายแดนในพื้นที่ปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม มีความเห็นอยากให้ทหารมีการสู้รบเพื่อเอาปราสาทตาควายกลับคืนมา ในส่วนของทหารก็มีความคิดไม่ต่างจากประชาชน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยุติลงแล้ว ซึ่งจะต้องนับหนึ่งหรือดำเนินการอย่างไรต่อไป ก็ต้องดูอนาคตกันต่อไป แม้ว่าชาวบ้านจะมองว่าเวทีการเจรจาระหว่างไทยเขมรจะไม่เป็นผล การเอาคืนมาซึ่งปราสาทตาควายจะต้องมีการสู้รบกันเท่านั้น ส่วนตัวมองว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสู้รบหรือการประท้วงกลับคืนว่าฝ่ายเขมรจะยอมคืนมาให้หรืออย่างไร ก็ต้องดูทิศทางต่อไป ส่วนสถานการณ์ชายแดนขณะนี้ยังคงเป็นไปตามปกติ แม้ว่าจะยังมีการตรวจพบโดรนบ้างในบางพื้นที่ ซึ่งเราต้องเฝ้าระวังกันต่อไป เพราะยังไม่มีการถอนกำลังเพียงแต่เราหยุดยิงชั่วคราว และยืนยันว่าทางฝั่งเขมรมีการเพิ่มเติมกำลัง ซึ่งการอ้างว่าเป็นการสับเปลี่ยนกำลังนั้น ตัวเองก็มองว่าเป็นเพียงแค่ข้ออ้างอยู่แล้ว โดยมองว่าเป็นการพัฒนาความแข็งแรงของกองทัพเขมร จึงมีการเติมกำลังเรื่อยๆ ซึ่งการเคลื่อนไหวของทางเขมรที่ดูจะไม่เป็นไปตามข้อตกลง ทางทหารไทยก็มีการประท้วงและรายงานข้อมูลไปยังคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ IOT อยู่แล้ว โดยภาพรวมตอนนี้เราคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนั่นเองครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama